ก็ สวัสดีครับผมนะ วันนี้ก็มาเจอกับ HONDA DIY นะครับ ก็มีรถเก่าๆคันนึงนะครับ <laughs> เป็นรถพี่ผมเองนะแต่พี่เขาให้มาลองขับนะ แต่ ก็จะลองแค่ สามเกียร์พอนะครับ เพราะว่า ก็ <laughs> มันไม่ใช่รถผมอะนะเดี๋ยวกลัว เดี๋ยวรถเขามีปัญหามาเดี๋ยวจะยุ่งนะครับอ่าเดี๋ยวเราจะ ค่อยๆเข้าทีละเกียร์นะครับ ลองแค่สามเกียร์นะ อ่ะ ตอนนี้ก็ โอเค ทางตรงๆอ่ะ โอเค <laughs> เสียวอ่ะไม่กล้า พอแล้ว <laughs> ไม่กล้าไม่กล้ามันไปได้เยอะอยู่นะครับ แล้วก็เราก็ไม่ได้ขับชำนาญอะไรขนาดนั้นนะครับแล้วก็ พอ ขับแบบ คนทั่วไปเขาขับกันนะครับ <laughs> ไม่กล้าอัดรถพี่แรงนะครับแล้วก็ไม่กล้าเข้าเกียร์เร็วสับเร็วนะเสียวนะครับโอเค อ่ะ ไปเจอกันใหม่ครับผมคลิปหน้า <laughs> บ๊ายบายครับบ๊ายบายสวัสดีครับ